อ่ะ มากันนะคะสำหรับ แม่ๆในคลับปั๊มนมนะคะ ก็วันนี้จะมาแชร์เทคนิคสำหรับ ขวดนม เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บก่อน <laughs> อ่า ขวดอันนี้นะคะ Philips avent ซึ่ง ซึ่งตัว Philips avent เนี่ย คือเขาเคลมว่า เอ่อ เป็นจุกเสมือนนมแม่ ก็คือแบบตามนี้ ซึ่งเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดดูดสลับกับเต้าอะไรเงี้ยเด็กจะไม่สับสน ซึ่งก็ตอบโจทย์สำหรับคุณแม่ในคลับที่ต้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วก็บางคนก็ยังอยากให้ดูดเต้าอยู่ เอาไว้สำหรับฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะคะ อย่าง อย่างยุ้ยเองยุ้ยจะ เอ่อ ซื้อไว้เพื่ออยากให้ลูกดูดเต้าด้วย แล้วก็ดูดขวดเวลาที่เราแบบไม่ได้เลี้ยงเองนะคะ ก็ ก็เลยซื้อรุ่นนี้ บอกเลยว่าหาข้อมูลพอสมควร แต่ว่าคือโจทย์ของเราคือเราอยากเลี้ยง เลี้ยงด้วยเต้าด้วยเนาะ ก็เอ่อพอดีเจอจากที่ใช้มาตั้งแต่ลูกคลอดจนตอนนี้น้องหนึ่งเดือนกว่าๆ ซึ่ง เอ่อในหนึ่งเดือนกว่าๆเนี้ยเราเจอปัญหาก็คือว่าเวลาป้อนนมน้องเนี่ยมันจะต้องเอาผ้าพันคอเขาเรียกอะไรผ้าอ้อม พันคอน้องแบบยุบยับเยินมากพันแบบพันมากแล้วก็มีอาการเหมือนนมน้ำนมอ่ะไหลออกข้างข้างปากข้างอะไรแล้วมันจะไหลอาบแก้มลงคอเต็มไปหมดจน จนบางทีเราเหนียวเนิ่นอะแทนลูกอะเนาะน้ำนมแม่มันจะ จะจะเหนียวจะจะจะหวานอะเออจะหวานจะเหนียวคอเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เปลืองผ้าอ้อมในการแบบต้องลองเปลี่ยนทุกครั้งในการที่ให้นมนะคะก็พอดี ไปเจอคลิปของต่างประเทศคือไม่แน่ใจว่าประเทศไหนเขาเอามาแชร์เทคนิคให้ดูว่าซึ่งจริงๆเราเคยไปนั่งอ่านในเว็บของ Philips เขาอะนะคะว่าเขามีวาล์วพิเศษ เขาเรียกวาล์วระบายลมเพื่อป้องกันเด็กเป็น colic ซึ่งเราก็แปลกใจว่าเราซื้อรุ่นที่มันแบบว่าช่วยมีวาล์วระบายลมดีแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมลูกเรายังมีอาการท้องอืดซึ่งตัวน้องเนี่ยรู้สึกว่าจะกินกิน แอร์ เอ็กซ์ บ่อยมาก แล้วก็จนจับกดแบบเคาะเคาะท้องน้องอะเนาะจะดังปุ๊บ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 อะไรเงี้ยคือท้องอืดแบบชัดเจนเลย เราก็เลยเคยคิดว่าจะไปซื้อรุ่น Anti Colic ดีไหม แต่ก็ถอดใจก่อนเพราะว่าด้วยด้วยการที่ว่าเสียดาย <laughs> เพิ่งซื้อมานะคะก็มีรุ่นนี้ตัวนี้จะมี Anti Colic มี Natural มี Classic ถ้าจำไม่ผิดนะสามตัวแต่ว่าชอบรุ่นนี้เพราะว่าสลับกับเต้าแม่ได้อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย คือ เทคนิคตัวเนี้ยอุปกรณ์มันจะมีทั้งหมด สอง ออน สี่ ออน เก้า ออน ซึ่งแม่จะเอาตัว สี่ ออนมาให้เป็นตัวอย่างเนาะ มันจุกมันเหมือนกันแหละ จริงๆขนาดขวดไม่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 เกี่ยว นะคะ วางขวดแยกเลยนะ ก็ มาที่จุกแยกอย่างนี้เลย คือแม่ไปอ่านมาว่า ไอ้วาล์วชนิดพิเศษของเขาเนี่ย มันเป็นวาล์วที่ซ่อนอยู่ในฝา ซึ่งฝาของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เคลมอย่างนี้ เห็นปะ คือถ้าใครใช้อยู่นะ จะ จะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นหลักสำคัญเลย เขาจะไม่ใช่วาล์วเกลียวแบบ แบบที่เราแบบใช้กันอย่างพวก พีเจน อย่างเงี้ย มันจะเป็นวาล์วแบบ วาล์วเกลียวๆกลมๆอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมเอ่ย อ่า อย่างเงี้ยเลยนะ ซึ่ง เอ่อ ฟิลิปเนี่ย เขาก็จะเคลมไว้ว่ามีระบายวาล์ว ทีนี้แม่ก็งงอะไรมันคือตรงไหน ไปอ่านในเว็บ คือถึงบางอ้อเลยจ้าที่บอก แม่แม่เห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ย มันจะมีอยู่ตรงติ่งหนึ่ง เอ่อ ทำยังไงถึงจะเห็นนะ อย่างนี้ เนี่ย คือมันจะมีตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นหลุมเล็กๆ อยู่มุมนี้ สำหรับฝา ฝาเกลียว มันจะมีหลุมตรงเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยแหละคือจุดสำคัญที่ทำให้น้องไม่ท้องอืด ที่ทำให้น้องดูดแล้วนมโฟลว์ เขาเรียกว่าโฟลว์ การดูดนมมันโฟลว์ มันมีการไหลเวียนของอากาศที่ทำให้นมไม่น้องดูดไม่เหนื่อย แล้วก็อากาศไม่เข้าท้อง ซึ่งในการใส่จุกตรงเนี้ย มันก็ต้องไป balance จุก ทีนี้แม่ๆจะมาดูที่จุกมั่ง เห็นไหมคะ เนี่ย ในตำแหน่งจุกนะคะ มันจะมีติ่งอยู่ตรงนี้ติ่งหนึ่ง ขีดสองขีดเห็นไหม อ่า ตรงเนี้ย ซึ่งมันจะอยู่เนี่ย ตำแหน่งประมาณนี้ มันก็จะเป็นรู เห็นไหมเอ่ย มันไม่จับมาโครเนาะ อ่า ตรงนี้ เนี่ย มันจะมีแบบตรงเนี้ยอยู่ติ่งหนึ่ง ซึ่งไอตัวติ่งเนี้ย ในการใส่จุกที่ถูกวิธีหลังจากเรานึ่งขวดนมแล้วนะคะ หรือว่าก่อนนึ่งอ่ะ เราต้องใส่ให้มัน ตรงล็อกกับตรงนี้ จุกตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงล็อกกับตรงนี้ หรือวิธีจำง่ายๆก็คือในนำในในจุกอะค่ะ มันจะมี number บอกเห็นไหม number บอกเลขหนึ่ง เลขสอง ไม่รู้แม่แม่ท่านไหนเห็นหรือเปล่านะ มันจะมี number บอก ถ้าเป็นจุกเบอร์สอง ก็คือไซส์แบบไซส์หนึ่งเดือนขึ้นนะเนาะ มันจะเป็นแบบเบอร์สอง เพราะว่าอันนี้ยูก็ซื้อมาอยู่ เบอร์สอง แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งก็คือเริ่มต้นเด็กแรกเกิดนะคะ ก็ วิธีการที่ถูกวิธีก็คือ จุกตรงเนี้ยต้องตรงกับหลุมตรงนี้ ในการใส่บางคนอาจจะดูแบบดูถ้าแม่ๆบางคนแบบเฮ้ยมันต้องไปอะไรขนาดนั้นนี่ก็นี่ก็คิดเหมือนกันค่ะว่ามันทำไมมันต้องตรงเลยขนาดนั้นแต่พอลองแล้วอ่ะเอ้ยมันโอเคคือมันโฟลว์แบบนึกถึงเวลาเราบีบนะคะ ปกติอะถ้าขวดนม standard เขาจะให้คลายจุกคลายฝาออกเล็กน้อยเพื่อให้อากาศมันหมุนมันเข้าได้ถูกต้องไหมแต่ด้วยความที่ว่าของ Philips อะของเขามันไม่สามารถคลายได้ถ้าคลายนี่คือนมเทเลยนะคะ ของเขามันเป็นล็อกแบบเหมือนหนึ่งส่วนสี่อ่ะเขาเรียกล็อกแบบหนึ่งส่วนสี่ป่ะแบบกึกแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ มาถึงตรงนี้เนาะ ก็พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ มันต้องตรงล็อกเนาะพอใส่เสร็จ เวลาน้องดูดอะค่ะคือ แล้วแต่บ้านเนาะแต่ถ้าถามว่าแฟนบอกไม่มีส่วนหรอกแต่นี่ก็ว่านี่ก็แบบลองดูอะเนาะเวลาน้องดูดอาจจะดูดในรูปแบบแนวนี้ อย่างนี้สมมตินะคะดูดแนวนี้ จุ๊บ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 ทีนี้เราจะเห็นช่องอากาศของตัวนี้ค่ะด้านบนเนี่ย มันจะมีการแบบ มันจะมีการเว้าให้อากาศมันเดินได้เห็นไหม ให้อากาศมันเข้าไปได้ ให้อากาศมันเข้าไปได้เพื่อที่เด็กจะ ไม่ดูดเอาลมเข้าท้อง นะคะก็คือไล่อากาศออกอะเนาะก็คือเวลาดูดปุ๊บมันจะมีอากาศใช่ไหม อากาศก็จะออกทางรูนี้ เด็กก็จะไม่ดูดอากาศเข้าไปในช่องนี้หรือคือหรือก็ไม่ท้องอืดนั่นเองแล้วก็นมจะไหลออกข้างเนี่ยคือถ้าที่แม่ที่แม่อ่านมานะแบบคือแปลเป็นแบบไทยคร่าวๆเนาะแต่ก็คือไม่อาจจะไม่ได้เป๊ะๆซะทีเดียวนะเหมือนเขาบอกว่าที่นมมันไหลออกข้างเพราะว่าเด็กดูดในตำแหน่งที่เหมือนดูดเหนื่อยอ่ะเหมือนดูดอย่างเดียวพอดูดปุ๊บมันก็เป็นการดึงดึงอย่างนี้ ดึงทำให้พอดึงปุ๊บตำแหน่งของจุกอะค่ะ มันยืดออกมาอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มีช่องว่างของ ของการดูดซึ่งจริงๆในการดูดจริงๆมันจะเป็นแค่แบบอย่างเงี้ย มันจะเป็นแค่แบบงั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 บอย่างเงี้ยงับงับอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแบบดูดอย่างเงี้ย แต่พอดูดพอเด็กแบบไม่มีอากาศหรือว่าหรือว่าดูดแบบ ไม่มีอากาศเข้าไปแทนที่ทำให้นมไม่ไหลออกมาถูกต้องไหมคะตามตามวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยืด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 พอยืด เด็กก็เลยมีนมไหลออกข้างได้อ่าโอเคอันนี้ยุ้ยก็มาแชร์เทคนิคให้กับแม่ๆในคลับฟังแล้วกันเนาะเอาเป็นว่า เล่าสู่กันฟังอยากเมาท์มอย <laughs> นะคะนี่ก็จะบอกว่าเป็นคุณแม่สายตกรอบปั๊มเหมือนกันเพราะว่าคือต้องบอกว่าไม่ไหวจริงๆค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเรา เราเป็น มนุษย์แม่อยากให้นมลูกก็เลยต้องอดทนกันไปเนาะสายปั๊มยังไงคุณแม่ท่านอื่นก็สู้ๆนะคะหรือใครมีคำมีคำถามอะไรก็ เอ่อทักมาคุยกันได้เนาะโอเคบ๊ายบาย